สวัสดีนะครับ มื้อนี้หนองหญ้าม้าโซลาร์เซลล์นะครับเพจใหม่ สำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังสนใจพลังงานทางเลือกนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบ การใช้ งานโซล่าชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นระบบ PWM นะครับ PWM นะครับ ถึงราคาถูกนะครับ เปรียบเทียบกับระบบนะครับ MPPT นะครับ ครับถึงราคาแพงกว่า ประมาณ สามเท่านะครับ หรือว่าง่ายๆนะครับสามารถซื้อแผงได้หนึ่งแผงนะครับขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ นะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับขออนุญาต ติดชื่อบริษัทชื่อยี่ห้อนะครับผม บางที่อาจจะ ทำให้เพิ่นเสียหายนะครับเฮาก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับบ่มีเจตนานะครับ ตอนนี้เราจะมาเปรียบเทียบ ระหว่าง MPPT นะครับกับ PWM นะครับ ว่าตัวใดจะ ผลิตกระแส ได้หลายกว่ากันนะครับ ซึ่งใช้แผงสองแผงนะครับเป็นแผง สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับสามารถสามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ กระแสแม็กอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แอมป์ นะครับ เป็นการต่อขนานนะครับต่อขนาน เอาเอาเบิ่ง ระบบ MPPT นะครับ มันก็สิมีตาราง เห็นเรื่องการทำงานของเพิ่นอยู่นะครับ หอนี่นะครับ บอกขนาดโวลต์นะครับสามสิบโวลต์ กระแสที่ผลิตได้นะครับที่ สิบสาม จุดสองจุดสามแอมป์นะครับ ปริมาณความจุของ แบตเตอรี่นะครับ หกจุดห้าโวลต์แล้วนะครับ ใกล้จะเต็ม ขอเน้นย้ำนะครับเป็นการต่อแบบขนาน เป็นการขนานแผงนะครับเราจะได้จำนวน โวลต์เท่าเดิม และกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับการขนานของ แผง โซลาร์เซลล์นะครับ เอาเฮาเบิ่ง แบบบ้านๆก่อนนะครับ PWM ต่อขนานกันมาสองแผงนะครับ มาเบิ่งกระแส เดี๋ยวเราจะ ใส่ คลิปแอมนะครับเป็นตัววัดนะครับเปรียบเทียบกัน นะครับ มาเบิ่งกระแสกัน ระบบ PWM นะครับโซล่าชาร์จแบบถูกๆนะครับ ตอนนี้กับผลิตได้อยู่ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ค่าเฉลี่ยต่อแผง ก็ ประมาณ สิบ ค่าเฉลี่ยต่อแผงก็ ประมาณ สิบ ให้เนาะ ขออภัยนะครับ อ่า หกจุด เก้า แอมป์นะครับ หกจุดเก้า แอมป์นะครับ ก็เกือบแผงหนึ่งก็ เกือบประมาณเจ็ดแอมป์นะครับตอนนี้ประมาณหกจุด แปด หกจุดเก้า แอมป์ต่อแผงนะครับระบบ PWM ถึงว่ามีการบูตกระแสซอยนะครับ ระบบ PWM เอามาเบิ่งแบบ MPPT นะครับซึ่งเขาว่า จะมี การบูตกระแสซอย นะครับ เอามาเบิ่งกัน ต่อขนานสองแผงนะครับเน้นย้ำการต่อขนานสองแผง นะครับ เจ็ดแอมป์นะครับสิบสาม จุดหกจุดเจ็ดนะครับใกล้เคียงกันครับ PWM นะครับ เทียบแล้วก็ถ้าไม่มีการบูตนะครับ อ่า อ่าอ๋อ วันนี้ก็ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ PWM สิบสามจุดห้านะครับอ๋อ นะครับรู้สึก อาจจะหน่อยกว่านะครับ เอาง่ายไก่เคียงกันนะครับอ่าตะวิ่งขึ้นตะวิ่งลงนะครับ สิบสี่แอมป์ ในการเฉลี่ย นะครับ เฉลี่ยต่อแผงกับแผงละเจ็ดแอมป์นะครับ เหมือนกันกับแผงละเจ็ดแอมป์ เอา เห็นค่าเท่ากันแล้วนะครับระหว่าง PWM ที่ผมมีการ การบูตกระแสซอยนะครับ ใส่โซลาร์เซลล์สองแผงต่อขนานกัน นะครับถ้าสมมุติว่านะครับ เรามีเงิน สามพัน กว่าบาทนะครับ เราจะไปซื้อ MPPT นะครับ สามพันกว่าบาทมานะครับ ตัวหนึ่ง เพื่อที่จะมาซอยในการ บูตกระแสนะครับ บูตกระแส เพื่อชาร์จในแบตเตอรี่เฮานะครับ ยิ่งแล้วนะครับในการลงทุนเฮา สามพันกว่าบาทนะครับ มันก็น่า ควรจะนะครับผลิตกระแส ให้แตกต่าง จาก PWM นะครับ อย่างน้อยก็คือประมาณ สามถึงสี่ แอมป์นะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วนะครับ เปรียบเทียบแล้วนะครับ กระแสใกล้เคียงกันครับ สิบสี่ แอมป์ สิบสาม สิบสี่ แอมป์ใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างสองระบบ นะครับ จากนั้นโดยส่วนตัวนะครับ โดยส่วนตัว เอ่อ ถ้ามีเงิน สามพัน กว่าบาทนะครับ เลือกที่จะ ไปซื้อแผงมาหนึ่งแผงนะครับ มาต่อขนานกัน อีกหนึ่งแผง นะครับ คาดว่ากระแสที่ PWM นะครับ ผลิตได้ก็ ก็คงจะเป็นประมาณบวกอีกเจ็ดแอมป์นะครับ ตอนนี้สิบสี่ กับบวกเจ็ดก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแอมป์นะครับเนาะ น่าจะได้ประมาณยี่สิบเอ็ดแอมป์ นะครับ แต่เรามาเอาเอาเงินนะครับ เอาเงินไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มา ในยี่สิบเอ็ดแอมป์ แต่นะครับ แต่ ถ้าท่านเอาเงินไปซื้อ เครื่องชาร์จดีๆนะครับที่เป็นว่าดีนะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับ สามพันกว่าบาท กระแสที่ได้นะครับก็ สิบสี่แอมป์ นะครับต่อกันกับ PWM ซึ่งบ่มีผลแตกต่างกันนะครับบ่มีผลแตกต่างกัน กับการชาร์จสองระบบนี้นะครับ ขอขอเน้นย้ำนะครับตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ เอ่อ การต่อแบบขนานนะครับ ตัวนี้เป็นการต่อแบบขนาน เปรียบเทียบกัน นะครับ เดี๋ยว เราจะมาลอง ต่อเป็นแบบอนุกรมกันนะครับซึ่งสเปคของโชล่าชาร์จตัวนี้นะครับ มันรองรับโวลต์ได้อยู่ที่ยี่สิบสี่โวลต์ถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับให้ต่อขนานกันมานะครับว่าเพิ่นสิบูตกระแสได้ ทำใดนะครับ ถ้ามันบูตกระแสได้ ประมาณเจ็ดแอมป์นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับแต่ซ้ำเก่านะครับก็คง ก็คง ไม่มีข้อแตกต่างนะครับนะครับก็ให้ พี่น้องพี่ๆน้องๆนะครับก็ลองตัดสินใจเบิ่งนะครับ ว่าเขาจะเลือก ระหว่างการซื้อแผง กับซื้อโซล่าชาร์จดีๆมาใส่งานนะครับ ไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นการเปรียบเทียบ การต่อแผงแบบขนานนะครับ ต่อแบบขนาน ซึ่งระบบ PWM นะครับเป็น รองรับ โวลต์ได้บ่เกินสี่สิบโวลต์นะครับเราเลยต้องขนานมานะครับ ส่วนตัวนี้ครับเพิ่นก็รองรับ โวลต์ input อยู่ที่ยี่สิบสี่โวลต์ถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ซึ่งเพิ่นก็สามารถที่จะต่อแบบขนานหรืออนุกรมก็ได้นะครับสำหรับแผง เราจัง ไปเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอ จบไปก่อนนะครับผิดตกประการใดก็ขอขออภัยนะครับ ถึงทางเพจเฮา บ่ได้มีเจตนานะครับที่จะ ทำให้ ผู้หนึ่งผู้ใดเสียหายนะครับ แค่เป็นการแนะนำแนวทางนะครับขออภัยนะครับ ถ้าเหตุให้ไป ให้บริษัทใด หรือบุคคลใดนะครับเสียหาย ขออภัยนะครับว่ามีเจตนาจริงๆการเปรียบเทียบเบื้องนะครับผม ครับ คอยติดตาม ชมในคลิปต่อไปนะครับเราจะต่อ เป็นแบบขนาน อ่าขอไปต่อแบบอนุกรมมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แผงสองแผงทำเก่าแต่ต่ออนุกรมนะครับ แล้วก็สิเปรียบเทียบครับ PWM ต่อแบบขนานนะครับซึ่ง PWM นะครับมันจะต่อได้แบบขนานได้อย่างเดียว นะครับ อ่าถ้าเราต่ออนุกรมมาเนี่ย มันจะซอยบูตกระแสได้ จักแอมนะครับแตกต่างกัน ครับคอยติดตามนะครับผม ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ